สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบายธุรกิจแฟรนไชส์สบายเทค ดอท คอม
น่าจะได้เจ็ดนะคะ สิบจานค่ะ แปดจาน
ห้าสิบจานครับ
ได้เวลารับโจทย์อัศจรรย์สารพัดนึก
หมดเวลาออกมารับโจทย์เซอร์ไพรส์ไปวางที่หน้าของตัวเองได้เลยครับผมแล้วอย่าเพิ่งเปิดดูนะ
มาฮะ
วันหนึ่งนะเออแต่งตัวฤาษีแต่ไม่จำเป็นต้องเดินเหมือนก็ได้นะเอาสักคล้ายเคียง นี่กับมุกมุกคอยตามเลย
โอ้โหไม่หลุดเลยจริง
เออมีอย่างนี้เลยนะ
ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์กันมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทั้ง สาม คนของเรามาดูที่คนแรกคุณเรด้าได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นหนุมานถวายแหวนเกมนี้เราจะให้คุณเรด้าเนี่ยออกไปตามหาแหวนที่หายไปจำนวน สาม วง ถ้าเจอแล้วก็กลับมาถวายให้กับพิธีกรของเราแค่นั้นเลยครับแต่ถ้าหากยากไปเนี่ยกลัวจะหาไม่เจอเรามีคำใบ้ให้คุณเรด้าอีกด้วยแต่ว่าคำใบ้เนี่ยสิครับมันจะทำให้ง่ายหรือว่ายากกว่าเดิมกันแน่
สถานที่นะฟังสถานที่แรกที่แหวนเจ้าต้องเอาไปมาให้ข้าพฤกษาท้ายซอยใต้พระอุทกและสุขาวดี
กลัวเขางงให้เขาไปเถอะ
เอออ่ะ
เอาไปหาได้เลยเอาเอาแหวนมาให้หน่อยเอามาแหวนมาให้พิธีกรหน่อยไปเลยไป
เดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปกันนะครับเป็นพฤกษาท้ายซอยนะครับความหมายของมันน่าจะเป็น ต้นไม้ที่อยู่ท้ายซอย ตอนนี้เกิดปัญหาเรียบร้อยอย่างหนึ่งแล้วครับต้นไม้ต้นไหนก็ไม่รู้มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย เจอแล้วครับอันที่หนึ่งนะครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวอันที่สองเราไปหาของสุขาวดีกันดีกว่าอันที่สองน่าจะเป็นห้องน้ำชัวร์ๆเลยไป นี่ไงเจอแล้วอันที่สองแล้วครับอันสุดท้ายนะครับเป็นใต้พระอุทกอุทกมันแปลว่าน้ำอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องอยู่เกี่ยวกับน้ำแน่นอนเราไปหากันเลยครับร้านน้ำหรือเปล่า ลองถามดูก็ได้ พี่ครับเห็นแหวนแบบนี้ไหมครับ เห็นแหวนแบบนี้แบบนี้ไหมครับ ไม่เห็น โอเคครับเราเจออันสุดท้ายแล้วครับมันอยู่ตรงใต้แทงน้ำนี่เอง
โอ้โหไหม
ครบแล้วสามอัน
แต่เรียบร้อยแล้วครับ
มา
เช็คหน่อยสอง
เชิญเชิญเชิญ มาเลย
อันนี้ไปถูกไหมฮะ
ไปถูกครับผม
อยู่ที่ไหนบ้างที่ไปเจอมา
พฤกษาท้ายซอยอยู่ไหน
อยู่ตรงต้นไม้ครับต้นต้นไม้เลย
อ๋อ อาสุขาวดีนี่คือไง
สุขาวดีก็คือห้องน้ำเลยครับ
ห้องน้ำหญิง
ใช่
โอ้ใช่ไปไป
หนุมานนี่เจ้าชู้ไงในวรรณคดีนี่ก็เจ้าชู้มากไปไหนไปรบที่นั่นได้เมียที่นั่น
จริงมาก
จริง
เออดีแต่ไปเจอห้องน้ำอ่าแล้วก็ใต้พระอุทกครับ
อยู่ตรงใต้แทงน้ำนี่ครับใกล้ๆนี่เลย
ก็ยังถือว่าเก่งนะมีการแปลความหมายออกมาได้อย่างชัดเจนและถูกต้องนะฮะ
ถวายแหวน
ถวายแหวนเอาไป
แหวนรูปอะไรเนี่ย
รูปหมีรูปหมีอ่ะเดี๋ยวให้ หนุมานทำภารกิจหลักต่อแล้ว
ได้เลยได้เลยว้าโอเค
คนที่สองคุณหนุ่มได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเจ้าบทเจ้ากลอน และเกมนี้เราจะให้คุณหนุ่มต่อบทกลอนที่ทีมงานเตรียมไว้ให้ให้ถูกต้องที่สุด ถ้ามั่นใจก็แค่อ่านให้พิธีกรของเราได้ฟังว่าถูกหรือเปล่า ถ้าทำได้ก็ถือว่าผ่านเลยครับ แต่ดูดีๆก็แล้วกันมีคำใบ้ที่ไม่ถูกต้องปะปนอยู่ด้วยเนี่ยสิครับ ถ้าเรียงกลอนไม่ถูกก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับคุณหนุ่ม
คำทั้งหมดอยู่ตรงนี้
โอ้โห
เขาจะต้องเรียงครับเอาจริงๆมันยากนะมันจะมีคำทั้งใช่และไม่ใช่นะ
อ่า
คุณดูดีๆนะเจ้าเจ้า
เมื่อนั้น
ได้ดี
เรามองเมื่อกริ้วโกรธเอ้ย
คนคนบ้าอะไรมองกิ้วโกรธ
เนี่ยกิว
ตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยเหมือนคิงคองนะ
แล้ว มาเหมือน อ่าผมรู้แล้ว
อ่าบัตรนั้นอะไรบัตรนั้นอะไร
บัดนั้นนนทกน้ำใจแกล้วกล้าอ่า
เฮ้ยเฮ้ยมา
กริ้วโกรธ
ต้องร้องไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
แน่นอน
ร้องร้องไปด้วยร้องไปด้วย
เฮ้ยเก่งนะเก่ง
ร้องไปด้วย
บัดนั้นนนทกน้ำใจแกล้วกล้ากริ้วโกรธร้อง
มันต้องแบบกล้าแล้วต้องลงท้ายถ้าตรงนี้มันสระอา
อันนี้จ้า
อ่า
มันก็ต้องลงท้ายสระอาดิ
สละประกาศตรวาดมา
อ่า
เอ้ยเอ้ยมาแล้วนี่นี่
ลองนี้ลองร้องนี่ลองร้องลอง
นี่นี่อ่าอ่าอ่า
ลองท่อนหนึ่ง
<coughs> ร้องอีกใช่ไหม
มามามาลองดู
บัดนั้นนนทกน้ำใจแกล้วกล้ากริ้วโกรธร้องประกาศตามมา
ประกาศตะวาดมา
ประกาศว่ามา
ไอ้ประกาศตวาดมา
แม่ตามมาอะไรอ่ะ
อ๋อตามมา
อ่ามาแล้วก็อะไรถ้าเป็นสระอา
อ๋อ
มันก็ต้องเป็นสระอาเพื่อให้คำมันคล้องจอง
นี
อันนี้จาข่มเหงเล่นทุกวัน
กัน อ่านี่ โอ้โหเหมือนบอกเลย
ขอเฉลยผมเลย
ว่า อ่าทุกวัน
อันนี้จาข่มเหงเล่นทุกวัน
วัน จนหัว
ลองวางไปก่อนเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ
อ๋ อ
มีผมติด
เออ อะไรอะไร
อ่าจนหัว
เออ
จนหัวไม่มีผมติด
เออเออ เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
เฮ้ย
สุดคริส
เฮ้ย
ที่เรากดอดกลั้น
เฮ้ย อ่า
อ่าคิดเดี๋ยวให้ร้องเดี๋ยวให้ร้องเดี๋ยวให้ร้องอ่า
อ่า วันนี้จะได้เห็นกัน
อ่า
เฮ้ย
ชี้นิ้วไปขบฟันไป
ต้องโขกฟันอะไรทีนี้ไม่โขกฟันอะไรอะไรอะไรของเราน่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก่งนะ
เอาเรื่องนะ
พอ
เก่ง
ขบฟัน
เฮ้ยเก่งนะ
ขบฟันแล้วชี้นิ้วไป
โอ้โหใช่ไหมอ่ะ
ใช่เปล่า ดูนะใช่ไหมมั่นใจร้องร้องอ่ะร้องอ่ะร้องก่อนอ่ะ
บัดนั้นนนทกน้ำใจแก้วกล้า
ดึงดึง
กริ้วโกรธร้องประกาศตวาดมา อานิจจาคมเหงเล่นทุกวัน
เหมือนนนทนนท์จริงๆว่ะ
เออเสียงว่ะ
จนหัวไม่มีผมติด
อ่ะต่อ
สุดคิดที่เราอดกลั้นวันนี้จะได้เห็นกัน ขบฟันแล้วชี้นิ้วไป
ถามนิดนึง ที่วางไว้มั่นใจไหมว่าถูก
อ่ามั่นใจครับ
มั่นใจใช่ป่ะถ้ามั่นใจใช่ไหมครับ กลับไปทำภารกิจ
โอ้โห
จริงครับสุดยอดสุดยอดอาเจอฤาษีครับ
และคนสุดท้ายของเราคุณคิมได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเกมพระรามแผลงศร เกมนี้เราจะให้คุณคิมแสดงท่าทางแผลงศรเพื่อยิงธนูให้เข้าเป้าที่ทีมงานได้กำหนดไว้ให้ หากยิงปักครบทั้ง สาม ดอกก็ถือว่าผ่านเลยครับ แต่ว่าโจทย์เซอร์ไพรส์ต้องเป็นพระรามแผลงศรสิไม่ใช่ทศกัณฐ์ถึงจะถูก แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้พระรามไม่ว่าง ก็เลยให้ธนูวิเศษแก่ทศกัณฐ์ยืมใช้เพื่อทำภารกิจให้ผ่านเท่านั้นเอง ยังไงก็เล็งดีๆกันแล้วกันครับ อย่าให้เสียชื่อทศกัณฐ์เขาล่ะครับ
จัดให้หน่อยนะฮะ
ครับ
อย่าให้อายฮะ
เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ
เบอร์หนึ่งฮะ เมื่อไหร่ฮะ
ยิงตัวเองไงทศกัณฐ์ยิงทศกัณฐ์
อันนี้คือการซ้อม
อ๋อ
ธนูไม่ดีครับ
ทำไมอ่ะ
ผมว่าต้องทศกัณฐ์ต้องปลุกเองครับ
เอายอปลุกเองปลุกเองอ่ะลองปลุกเองมา
นามะอันเตนะมะอันเตนะโมพุทธายะ
โอ้ยปลุกเองว่ะเอาเรื่องว่ะ
ไป
ดอกนี้แหละครับ เบอร์สองนะครับ
นี่เบอร์หนึ่งยังไม่รอดเลยเดี๋ยว
ขอดูเลยถ้าจะยิงอย่างนี้ เดินเอาไปปักเลย โอ้โห นิดเดียว
อ๋อ
เราต้องเข้าแล้ว
โอเคครับ
ไปใช้สมาธิใช้สมาธิ
ปลุกเองมา
เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับ
อืม เขาบอกเขาปลุกเองแล้วมันจะแม่นอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง
เป้าสองเป้าสอง
เป้าที่สองนะครับ
โอ้โหทศกัณฐ์โอ้โหนี่ไง
เอาจริงๆบางบางทีก็นะถ้า เขาอุตส่าห์บอกทริคแล้วว่าเล็งสูงหน่อย
อ๋อเลย
เออ
ห้าสิบมือ
เผื่อบนนิดนึงเมื่อกี้ตะกล้องจะถีบเลย
เล็งที่เลขเล็งที่เลข
เออเล็งที่เลขเลย
เฮ้ย เอาเรื่อง
เดี๋ยวผมหยิบให้เป้าสุดท้ายเป้าสุดท้าย
เบอร์สามนะครับ เบอร์สามนะครับ
สามฮะ
เฮ้ยดีดีดูค่อยๆดีดี
ค่อยๆ
control control
โอ้โหเอาไม่ค่อยๆมามาสักพักมาไอ้เลย
เอาเรื่องโอ้โห
เนี่ยเริ่มจับทางได้แล้ว
เป็นไง
นี่ถ้ายิงอีกก็จะลงอีกอ่ะ
โอ้โห
สำเร็จไปทำภารกิจหลัก
โอเค
ครับขอบคุณครับ
สกีม
เดี๋ยวฝากหน่อยนะครับ ไม่ยากครับ แค่ให้ยิงลูกดอกให้ได้สามเป้าครับ
มันยากตรงที่เราต้องวิ่งเนี่ยแหละครับ วิ่งจากจากที่กินมันจุก
ของถนัด <laughs> ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ โชคดีที่ได้ ก่อนที่เมื่อกี้ได้ร้องเนาะลมออกคราวนี้ละกินได้อีกเยอะ ถ้าไม่ไหวก็บอกเดี๋ยวพี่ไปต่อได้เอง
ลงกินไม่ทันผมเลยครับ ผมกินเร็วยิ่งกว่าหนุมานอีก
จานแค่นี้ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก <laughs>
สิบนาทีสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหลุ้นเหลือเกินว่าเขาจะไหวหรือไม่ไหวยังไงพี่
ต่างคนต่างไม่หยุดเลยไปอัปเดตกันดีกว่าไปเอาให้ให้สองเลือกเลย
ไปดีกว่าพี่ ไป ไปหาพ่อปู่ฤาษีก่อน
อ่ะพระปู่นะ
มาพ่อปู่ก่อนโอ้
อ่ะ
ผมต้องไว้หนวดไหม
ยดูโอ้โหหน้าตาสดชื่นพ่อปู่
อ่า
โอ้โห
เป็นไงบ้างสิบนาทีสุดท้ายพ่อปู่
ไปต่อได้ครับผมโอ
ไอ้ย
โอ้โหหมายถึงกิน
้ย
า
ไปต่อเหรอ
ไปต่อที่อื่นนะครับ อ่า
ดูแล้วจะแย่
โอ้ สุดยอดนะ
ได้ครับ
ได้อีกกี่จานพ่อปู่ว่าไป
อย่าเรียกเป็นจานเลยดีกว่าสำหรับผมอะ
เดี๋ยวไป
เอา
ยกหม้อผัดมาวางไว้ให้ผมเลยดีกว่า
อาครับเชิญหม้อผัดครับ
ใจใจใจเย็น
มา เดี๋ยวฟาดด้วยลูกประคำ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
รอรอเล่น
แน่
มีแรงแค่ไหนใส่สุดเลย
ครับ
ได้เลยครับผม
ตอนนี้สู้ๆนะเอาใครต่อ
เออ
ครับผม
สอง
อ่าไปหาหนุมานหนุมานเรดาร์
อ่าไป ลิงเรด้าลิงเรด้าอ่า
มา หนุมานเรดาร์
เป็นไงสิบนาทีสุดท้ายตอนนี้
ยังไหวอยู่ครับ
ไม่เคยมีใครพูดเนาะหลังจากเราสัมภาษณ์
ว่าไง
สิบนาทีอ๋ออิ่มตั้งนานแล้วพี่อิ่มตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก
โอ้สุดยอดอ่ะ
งั้นเปลี่ยนคำพูดได้ไหม
กลับตัวตรงนี้เลย
จุดยืนอยู่ตรงไหนวะ
นะฮะ
อ่า สิบนาทีสุดท้ายตอนนี้พี่ว่าถ้าเหลือพลังเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย
ได้ครับ
มันอาจจะพลิกขึ้นมานำได้นะหนุมานเรดาร์
นะ ใช่มาตัดสินกันตรงนี้เลยนะ
เออ
อ่าสู้ๆนะ
ได้ครับ
ไปครับไป
ครับผมอ่ามหาทศคิมงาน
ไป
โอ้นี่เขาเรียกว่าโอ้โหมันยาวกินเยอะ
ใช่ยักษ์นี่ไม่ธรรมดา
เน่ได้อีกกี่จาน
ผมเป็นถึงทศกัณฐ์สิบสิบมือสิบหัวสิบหัว
ครับ ต่ำๆต้องสิบจาน
เออ
แค่นี้
โอ้แค่นี้
โอ้โห
ได้แค่นี้แล้ว
มาซะจืดเลยจะแบ่งให้ฤาษีซะด้วยอ่ะยังไงไหวไหม
มีการ
ยังอ่าพอ
มีการถามด้วยฤาษีเอาไหม
แบ่งให้เฉยเลย
อ๋อหยอกครับหยอกหยอกยังไหวครับหยอก
อ่าสิบนาทีสุดท้ายไงก็เอาใจช่วยนะครับเร่งได้ก็เร่งช่วงนี้นะ
ฮะ
ครับผม
โอเค
อ่าเอาละครับพี่พีนะคุณผู้ชมครับเหมือนต้องบอกว่าผู้แข่งขันของเราวันนี้เขาน่ารักแล้วก็เฮฮากันทุกคนจริงๆ
ขำขำมากขำมาก
ขำๆเลยทีเดียวนะแต่ว่าเรื่องของการแข่งขันในส่วนเรื่องของการแข่งขันนั้นก็ต้องจริงจังกันต่อไปสิบนาทีสุดท้ายมันมีการพลิกชนะพลิกแพ้กันตรงนี้นะพี่นะ
ตรงนี้เลย
อ่านะฮะใครจะเป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้ไปลุ้นกันในช่วงสุดท้ายเลยครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของเกมการแข่งขันกันแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าทั้ง สาม คนเนี่ยกินกันดุดัน สมบทบาทที่ได้รับวันนี้กันเลย แถมยังซัดกันแบบรัวๆ กินกันแบบต่อเนื่องไม่เกรงใจใครจริง ๆ ครับ และถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงท้ายของเกมการแข่งขัน ทุกคนก็ดูเหมือนจะเริ่มอิ่ม เริ่มตึงท้องกันขึ้นมาบ้างแล้วครับ แต่ก็ไม่มีใครยอมใครแม้แต่นิดเดียว และใครที่จะได้เป็นแชมป์ในศึกดวลพระลักษณ์ลงสงประจำยุทธภูมิซาจุ้ยก็มารอลุ้นไปพร้อม ๆ กันช่วงหน้าครับ